อ๋อมสกาวใจ ขอคำอธิบายรัฐบาล ทำไมต้องซื้อซิโนแวคเพิ่ม ลั่นไม่ได้ด้อยค่า แต่คาใจทำไมต้องยี่ห้อนี้ เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องสำหรับอ๋อมสกาวใจ พูลสวัสดิ์ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากได้ยินข่าวว่าจะมีการซื้อวัคซีนซิโนแวคมาฉีดให้คนไทยเพิ่ม ซึ่งสาวอ๋อมย้ำว่าไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนแค่ขอทราบเหตุผลสักหน่อย โดยการที่เจ้าตัวได้มีการโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า ควรแถลงเป็นทางการนะคะ เพราะประชาชนคือผู้รับผลกระทบทั้งหมด และหนักขึ้นเรื่อยๆ ควรแสดงวิสัยทัศน์เพื่อให้ประชาชนรู้ค่ะ ว่ายังมีความหวังอะไรให้ประชาชนบ้าง ส่วนตัวดิฉันงงในงงอีกที อยากให้ตอบด้วยเหตุผลและผลทางวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ตอบด้วยทางอารมณ์และความรุนแรงในทุกกรณี เรียนมาเพื่อพิจารณา อ๋อมสกาวใจ นักแสดงและประชาชนคนหนึ่ง